ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้กับผมชุมพรนามบุดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกันเยิ่มครับพี่น้องวันนี้ผมกา มาพบพี่พ่อน้องนะครับท่มกับมือวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้เกียร์ดีเอ้ยเครื่องดีนะครับ เครื่องดีไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยตัดท่อน ยางไม่สวย ทั้งสี่เส้นนะครับ รถเดิมนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีผุต้นโตสวย นะครับคันนี้ราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่น้องครับ ขายตามสภาพนะครับคันนี้เหมาะสำหรับอ่าผู้ที่เป็นซางนะครับเพราะว่า เกียร์เกียร์หลักนะครับมันมันนั่นหลวมนะครับ เกียร์หลักมันหลวม ทีมงานเขาก็ บ่มีความสามารถสิที่เปิดนี่ได้นะครับ ก็สิบ่เป็นหยังหลายดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันลื้อนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นครับบ่ผุนะครับ ไม่ผุรถจอดนาน ยางไม่สวยกระทะสวยนะครับ กระทะยังเดิม ล่างบ่ทันหล่อนนะครับรถจอดโดนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งมันสิคำ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมยังไม่เคยตัดท่อน แต่ว่าเกียร์หลัก เกียร์หลักมันมันเปลี่ยนเกียร์บ่ได้เอาน้องมิ้วขึ้น สาธิตให้พี่น้องมึงดูลูกโครงหลังคา โครงหลังคาเป็นโครงหลังคารุ่นเก่านะครับ ยังดีอยู่นะครับ เครื่องนิ่มๆ เอาเอานั่นขึ้นบ้างดูลูกเอาผ่านขึ้นบ้าง ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ แถมชุดลาก แถมชุดลากแถมนี่น้ำ บ่หักนะครับ มีซีลใส่หัว นิ่มๆเลยนะครับเครื่อง ว่ามันแตกกติดอยู่ติลูกเปิดไฟบ้างเด้อ ไฟบ่ติด เจ็ดหมื่นเก้าบ่ครับบ่มีเหลี่ยม เหลี่ยมมันดูลูก มันเลขยัง สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับสายบิ้ว เจ็ดหมื่นเก้านะครับเครื่องดี เบิ่งลองเปลี่ยนเกียร์หลักเบิ่งดูลูกลองเปลี่ยนได้บ่ มันเป็นเหลวๆแอแหละนะครับเหลวคือเท่านี่แหละเกียร์ก็ได้ เปลี่ยนได้บ่ บ่หอนนะครับเกียร์บ่หอน นิ่ม พวงมาลัย power ครับ มิวสิกใส่อันโฟวินดูลูก เอา เอาเอาผ่านหลังลงดู บ่มาเลยติ <coughs> แบต เคลื่อน เอาพี่น้องครับใจเย็นนะครับพี่น้อง ใจเย็นครับ กดลงนะลูก หมุน ไล่มันบ่งะดิ โอ้มันไปของกับมัน ของกับคิมล็อกเขาติ เอาโอ้ย โอ้ ขวมันออก กล้วยลมไม่สนิมนะครับไม่ผุเอาขึ้นเลยลูก เจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้อง โฟวินใช้ได้ ลองเบิ้งลองเบิ้งเอาอีกทีหนึ่ง อ่าโฟวินใช้ได้ครับ เอาไหม อ่าโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ เจ็ดหมื่นเก้าเครื่องดีไม่มีไอเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ้ง แล้วก็เกียร์กับบ่หอนนะครับ ตัวเปล่านะครับพี่น้อง เกียร์ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกสองแปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับศูนย์หกสองแปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ มันก็เหมาะกับสำหรับพี่น้องผู้ที่เอาไปเก็บงานเรื่องเกียร์ตัวนี้แหละ นะครับแต่ว่าอย่างอื่นนี่ใครอยู่ด้วยครับพี่น้อง เครื่องก็ดี พี่น้องเอาไปลากเทรลเลอร์ลากอย่างก็ได้ นะครับอยากไปแก้เฟียงแก้อย่างก็ได้นะครับเจ็ดหมื่นเก้า กำลีกำไรก็มีนิดหน่อย นี่แหละยางก็ได้ครับ ยางก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันนี่เหมือนติลูก เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับ ขายตามสภาพมีล้อนี่มีซึมเนี่ยครับ สิ้นล้อหนัง เอา เอาน้ำมัน สีสตาร์ทเปิดเบิ้งไอเดวะท่านเอาเอามาดูลูก ก็เปิดเบิ้งไอหน่อยเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวดรวมขวดรวม เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น้ำมันเหมือนเอาเอาอีกด้วย หมดเลยน้ำมันนะ เอามา มา ลุยกันต่อครับ เช็คเบิ้งสายน้ำมันแล้วยังไงพอเนี่ย มีสิพอไทยไหม เช็คเบิ้งสายน้ำมันแล้วน้ำมันบ่มาครับน้ำมันบ่ลงจากถังครับ ถังมันสกปรกครับรถจอดโดน มาแล้ว ไม่นิ่งครับน้ำไม่ดันไม่ไอนะครับ มืดครับพี่น้องคลิปนี้ โอ้หลังคามันดังแรงแรงแรง เออ ไฟถ่ายกระติด มืดคำพอดีครับพี่น้อง สาเหตุมาจากน้ำมันบ่ลงจากถัง ตรวจเบื้องแล้ว นะครับเครื่องดีบ่ไอครับบ่ไอ บ่ไอบ่ดันพี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกสอง แปดสองห้า ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ